นะคะทุกคน EP 2 เราก็ EP ที่แล้วเราตายใช่ไหมคะ แล้วเราก็บอกว่าจะมาเริ่มใหม่ ด้วยโฆษณาเนาะ แล้วเราก็เก็บเหรียญไปเลย คือตอนนั้นไม่รู้ไงว่ารถไฟจะมา ว้าย ตาลุงแก่มันตามมาแล้วค่ะทุกคน มาโฆษณาใหม่ เกมปัญญาอ่อนอีกแล้วทุกคน ตำรวจจับเหมือนจะพาไปต่ออะ วิ่งเร็วเกินแม่สาว อันนี้ต้องใช้แล้วแหละ ไม่งั้นกูตายแน่ เอือกมาละ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวมาต่อนะ